ที่พักจันทบุรีราคา 1,500 ต่อคน ห้องพักหรูมีพูลวิลล่าในตัว บรรยากาศเหมือนอยู่หมู่บ้านชาวประมงของชาวไวกิ้ง
บรรยากาศคือยุโรปมากเลยแล้วตรงทางเดินไม้กระดานเนี่ยมันจะมีจุดให้ถ่ายรูปหลายจุดมากๆฮะ
ติดเนินนางพญาถนนที่สวยอันดับต้นๆของไทย ตั้งอยู่ที่หาดคุ้มวิมานที่มีของกินเยอะมาก นี่นะฮะ มีหมูกระทะริมทะเลด้วยนะฮะ ชิลมาก
ใช่ที่กินเก่งๆนะ
ใช่ครับใช่
ลุงยอมแพ้เลย
ยอมแพ้เลยครับ
พีทอีทแหลกยังหวั่นนะถ้าเจอหนูนะ
ชน
เฮ้ย
แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Peggy Cove จันทบุรีแล้วนะฮะ
วันนี้เราจะพามาดูที่พักที่เรียกว่าเป็นสไตล์หมู่บ้านชาวประมงของแคนาดาที่มีวิวเป็นทะเลอยู่ตรงจังหวัดจันทบุรีนี่เองใกล้ๆบรรยากาศดีมีห้องอาหารในตัววิวสวยที่นี่ครับเรียกว่าครบจบมีทั้งมุมถ่ายรูปมุมคาเฟ่ร้านกาแฟร้านอาหารอาหารพื้นเมืองเป็นที่พักอีกที่สุดชิลที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับ
ข้างๆล็อบบี้เลยนะฮะก็จะมีร้านอาหารริมทะเลนะฮะ Lighthouse คือ sea view เลยเป็นห้องอาหารนะมีบาร์แล้วก็เป็นร้านอาหารในตัวด้วย แล้วถัดไปนะฮะเป็น Coffee Cove นะฮะเป็นร้านกาแฟของที่นี่ก็คือที่นี่มีทั้งร้านอาหารในตัวแล้วก็ร้านกาแฟเลย แต่ว่าถ้าใครที่ไม่อยากใช้บริการของอาหารที่นี่นะฝั่งตรงข้ามนู่น ไปช้อปปิ้งกันได้นะฮะจะมีร้านมาเปิดริมทะเลกันเยอะเลยก็คือเราจะได้บรรยากาศแบบทะเลไทยๆเลยนะอยู่ริมทะเลไทยๆแต่ว่าข้างในจะเป็นบรรยากาศแบบหมู่บ้านชาวประมงของยุโรปนะฮะ
นี่ฮะที่นี่เบียร์สดเหยือกละ248ราคาไม่แรงนะเย็นนี้อาจจะได้เห็นกันจริงๆปกติเขาบอกว่าหาดเล่นได้เนี่ยสวยด้วยแต่วันนี้เรามาครึ้มเรามาหน้าร้อนเราโคตรครึ้มเลยอยู่กรุงเทพร้อนตับแตกนะ
นี่นะฮะบรรยากาศฝั่งตรงข้ามโรงแรมนะฮะเป็นร้านขายของริมทะเลเลยมีของขายเยอะมากต้มตำไก่ย่างริมทะเลก็มีนะฮะ คือมีเพียบเลยหมึกแดดเดียวอะไรพวกนี้นะได้บรรยากาศสุดๆนะฮะใครอยากมาจันทร์แบบเปลี่ยนบรรยากาศลองมาที่นี่ได้นะฮะ
เนี่ยเข้ามาถึงเช็คอินปุ๊บก็จะมีรถกอล์ฟมารับนะฮะนี่ไม่ต้องเดินเลยอันนี้เราส่งสูงวัยไปก่อนนะฮะส่วนของเรายืนคอยก่อนก็สะดวกสบายฮะที่นี่นี่ฮะเพิ่งเห็นป้ายนะครับ Welcome to Fisherman เฮ้ย Fisherman Village Fisherman มันลูกอมไหมฮะ เอ้ามันไม่ขึ้นฝั่ง
เจ็บแล้ว
อุ้ยระหว่างทางก็จะเป็นแบบบรรยากาศแบบ ขึ้นบันไดไม้ด้วยอันนี้ โอ้ยอันนี้ยังเท่อันนี้คือขึ้นสะพานไม้มาเลยนะฮะ
บรรยากาศเป็นแบบหมู่บ้านประมงจริงๆนะ
อ่างอันนี้เล่นได้
ส่วนตัวเป็นสระส่วนตัว
อ๋ออันนี้คือบ้านที่เราจะอยู่เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องพักกันดีกว่าบ้านที่เราพักนะเป็นบ้านเท้า2นะฮะอันนี้จะเป็นด้านล่างจะเป็นห้อง connect นะส่วนด้านบนจะเป็นห้อง deluxe นะฮะก็คือเราเอา4ห้องเลยเพราะว่าวันนี้มากัน7คนนะฮะเฮ้ยลืมบอกไปห้องนี้ราคา 3,700 บาทนะเข้ามาคือตกแต่งได้แบบน่ารักมากบรรยากาศคือสุดจะชิลนะมีปลาเท้าให้ดูด้วยนะ โอเคแล้วก็โอ้ยมีมินิบาร์มีตู้เย็นทีวีเตียงอันนี้น่าจะเป็นเตียงแบบ7ฟุตเลยฮะแล้วตรงนี้ก็สามารถลงสระหน้าห้องได้เลยนะฮะเปิดออกไปได้ห้องพักก็ประมาณนี้นะครับห้อง Pool Access ของเท้า2นะฮะห้องน้ำนะครับก็จะมีเป็นห้องอาบน้ำที่มีกระจกกั้นนะฮะไม่ต้องกลัวเปียกแล้วก็มีอ่างอาบน้ำมีอ่างล้างหน้าแล้วก็มีชักโครกนะครับเขาต้องบอกเลยว่าถือว่ากว้างขวางแล้วก็น่าใช้งานมากครับ
เดี๋ยวดูห้องกันนะ ห้องแบบเดียวกับปั้นนะฮะแต่ว่าอยู่ชั้น2นะฮะนี่จะเป็นห้อง deluxe ราคาจะถูกกว่าราคา 2,800 บาทนะฮะที่ต่างกันผมดูแล้วน่าจะต่างกันแค่วิวสระว่ายน้ำเพราะมันไม่ได้เป็น pool access นะฮะแต่ว่าห้องนี้จะเห็นเป็นวิวทะเลนะฮะส่วนฟังก์ชันทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำหรือของต่างๆคือเหมือนกันหมดเลยนะฮะ
ยืนอยู่ตรงนี้ครับตรงระเบียงหน้าห้องสระหน้าห้องครับบรรยากาศคือยุโรปมากเลยนะแล้วตรงทางเดินไม้กระดานเนี่ยมันจะมีจุดให้ถ่ายรูปหลายจุดมากๆฮะแต่ว่าจุดนี้ก็ถ่ายได้นะมองไปเส้นนี้คือแบบ โคตรยุโรปอ่ะ
ใช่ใช่แน่ๆ โอ้โหใช่จริงด้วย กิจกรรมยามบ่ายนะฮะว่างๆชิวๆไม่มีอะไรทำนะฮะเราก็มานั่งอยู่ที่ริมระเบียงห้องนะฮะเรียกว่าที่นี่เป็นที่ที่จบในที่เดียวไม่ต้องออกไปไหนเลยนะ ชิวๆครับ
แล้วนี่ค็อกเทลที่นี่นะคือราคาไม่แรงเลยนะแก้วละแบบ150 บาทอะไรเงี้ยมีช่วง happy hour ด้วยนะช่วง6 โมงเย็นจะเหลือแค่ลด 50%
อันนี้ก็เหมาะกับสาวๆ
ใช่จริงๆที่เนี่ยเขามีจุดท่องเที่ยวนะคือห่างจากเนินนางพญาแค่1 กิโลเป็นเขาเรียกว่าถนนที่สวยที่สุดในประเทศไทย
ดื่มด่ำบรรยากาศในนี้ดีกว่า
เดี๋ยวเล่นกันชน
ไป ย้าย location นะฮะ pool bar สร้างเองได้นะฮะนี่อันนี้ลอยน้ำด้วย
ผมเพิ่งรู้ว่ากระติกน้ำแข็งแบบนี้มันลอยน้ำนะ แล้วผมให้ดูขวด <laughs>
ไม่คุณรู้ว่าทำไมมันลอยน้ำ เพราะว่าน้ำแข็งอะ ความหนาแน่นมันน้อยกว่าน้ำ
ฮะ <laughs> อะไรลงมาพี่
สร้างพูลวิลล่า เอามาพี่
ภูบา
เขาดเหรอ
ถามแล้วไม่เอาโชว์หามทำไมทีมงานไปเดินริมหาดมานะฮะไปหาซื้อกางเกงลืมเอากางเกงมาได้มาตัว130แต่เสือกโชว์ไข่ดูอยู่ชั้น2ตรงข้ามโรงแรมแบบเยื้องมาหน่อยเดียวนะฮะก็จะมีคล้ายๆตลาดร้านค้าแล้วหมึกแดดเดียวป้าจันเจ้าเก่าอันนี้คือตอนเย็นนะจุดชมวิวตรงไป
บรรยากาศดีมาก เพราะว่าถ้าเกิดวันที่เมฆไม่เยอะแต่เราเป็นคนโชคไม่ดีไงเมฆเยอะก็เลยไม่เห็น sunset นี่เราไม่ค่อยได้มานะเพราะปกติเราอ่ะจะมากันเราจะอยู่กันเป็นหาดส่วนตัวใช่ไหม
อันนี้เขาเรียก
มันจะไม่มีถนนกั้นเราก็จะ
อันนี้ เป็นตลาดย่อมๆเลย
ใช่เป็นตลาดย่อมๆอันนี้ส้มตำไก่ย่างร้านที่สองไก่ย่างสมุนไพร
พรุ่งนี้เย็นแล้ววันนี้คือเรามีนัดกับทางโรงแรมไว้ว่าจะไปกินดินเนอร์ที่โรงของโรงแรมแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มากินส้มตำชมวิวเดี๋ยวพอพรุ่งนี้พายุน่าจะไปพอดีอากาศน่าจะดี
เนี่ยฮะที่เขาบอกว่าเป็นจุดชมวิวอ่ะคือเขาเตรียมโต๊ะกับเสื่อไว้เลยนะคือเราซื้ออาหารตรงนี้แล้วเสร็จแล้วเราก็มานั่งกินลมชมวิวนั่งกินข้าวอาจจะหาเครื่องดื่มมาแก้มแล้วก็นั่งดู sunset ทะเลตกได้เลยบรรยากาศดีๆริมทะเลเลย
ครับ <laughs> สวัสดีครับ
นี่นะฮะมีหมูกระทะริมทะเลด้วยนะฮะชิลมากพี่หญิงพรุ่งนี้ก็น่ามาโดนนะ
น่ามานั่ง
น่ามานั่ง
เนื่องจากวันนี้มีอาหารในโรงแรมแล้วนะฮะก็เลยไม่ผ่านข้างทางมาหมดเลยไม่แวะแต่มาเจอดูเลบาร์ลองหน่อยดูเลบาร์เป็นยังไงอยากรู้เหมือนกัน
ไม่กินนะฮะดื่มอย่างเดียว
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยสวัสดีครับ
โหมีครบเลยด้วย
เอาเป็นอะไร
อะไรเรียกพวกทำไม
เรียกพวกก่อน
เรียกพวกเหรอ
มีเป็นเหล้าปั่นแล้วก็มีเป็นพวกกับข้าวกับแก้มอย่างเงี้
ผมไม่ได้มาเย็ดฮะ
เหล้าปั่นกับข้าวแก้มเบียร์ขวดเล็กไหม
ยค่ะ ใช่
งั้นเอาสิงขวดหนึ่งแล้วกันแล้วแก้วสองใบ
จะกินสิงจุไหมอ่ะ
อะไรนะ
จะกินสิงจุหมดตู้ไหมอ่ะจะกินสิงหนูหมด
จริงสิงจุ
จุกตู้ไหม
ตู้ปะ
ไม่เอาไม่เอา
พี่เขาท้าแล้วนะ
ที่เขาท้าสิงมีในตู้มีกี่ขวดนะ
อุ้ยหนูต้องไปเอาเพิ่มแล้วแหละ
เอาขวดเดียวนะแบ่งครึ่งกัน
น้ำแข็งด้วยไหม
น้ำแข็งสองแก้วจ้ะ
ได้
เปิดถึงกี่โมงคะ
ประมาณเที่ยงคืน
เที่ยงคืนดูเลบาร์นะจันทบุรี
ใช่
มีเด็กมาเล่นน้ำด้วยนะอันนี้ก็คือนั่งดื่มเพื่อบรรยากาศมันก็ชิลอีกแบบ
ดูดี ฮะ
ถ้าจะเล่นน้ำก็เล่นได้นะ
คลื่นอาจจะแรงนิดนึง
ตอนเย็นฟ้าเปิดเฉยโล่งเฉยเลยเห็น sunset แล้วมา
กลมใสกิ้งเลย
มาชนแก้ว
คือที่อยากนั่งตรงนี้มากเลยนะ ดินเนอร์มื้อเย็นของเรานะฮะห้องอาหารนี้เขาจะเน้นเป็นอาหารพื้นเมืองสไตล์ฟิวชั่นนะฮะเป็นตอร์ติญ่าหมูชมวงนะฮะคือหมูชมวงเป็นอาหารพื้นเมืองของทางภาคตะวันออกอยู่แล้วนะเขาไปผสมกับสไตล์เม็กซิกันนะฮะส่วนทางนี้เป็นพิซซ่าฮาวายเอียนนะฮะ
ทางด้านนี้นะเป็นสปาเกตตี้แกงปูนะฮะ คือปกติสปาเกตตี้เป็นอิตาเลียนฮะแกงปูเป็นนี่เป็นของตะวันออกเอามาปนกันเลย
ส่วนทางนี้นะฮะเป็นเมนูปลากระพงต้มหน่อกระวานนะฮะกระวานนี่คือเป็นผักเป็นอะไรที่นิยมมากของทางภาคตะวันออกนะฮะอันนี้มาต้มกับปลากระพงสดๆที่จับจากทะเลนะฮะลองชิมนะฮะ คือหมูชมวงมันจะมีความคล้ายๆพวกหมูหวานอะไรเงี้ยอร่อยมาก
อร่อยมาก
คือมันไปกันได้เลย
มันมีความเปรี้ยวของไอ้ต้มหมูชมวงของทางภาคตะวันออกมันจะมีออกหวานๆหน่อยนึง
ใช่แล้วมาทำในรูปแบบของคล้ายๆตอร์ติญ่าก็คือเป็นทาโก้ที่ห่อรอบอร่อยมาก
ซุปก่อนแล้ว เฮ้ย กลิ่นมันจะหอมหอมซ่าซ่าแล้วนี่ดูเนื้อปลากระพง โคตรดีอ่ะ fresh มาก ใช่มันจะหอมซ่าซ่านะ
เฮ้ยแปลกผมว่าเมนูนี้ต้องลองนะคนแบบคนไม่เคยต้องมาลองอ่ะ
ใช่ไหม
เห็นไหม
สปาเกตตี้น้ำยาปูนะ
กลิ่นนี่คือหอมเลย โคตรเข้า อันนี้ต้องสั่งเพิ่มแล้ว
อันนี้ก็แบบว่า
มาหลายคนสั่งเพิ่มดีอร่อยมากคนละชิ้นเลยไหมพิซซ่าเมื่อกี้ตอนเก็บ
คนละ
insert นี่คือยืดมาก
โอ้โห
เป็นพิซซ่าบางกรอบของเขานะ
ก็ประมาณนี้นะห้องอาหาร Lighthouse ของ Peggy Cove นะฮะก็เดี๋ยววันนี้เราขอตัวกินกับครอบครัวก่อนแล้วเดี๋ยวกลางคืนเดี๋ยวไปริมทะเลกันอีกรอบหนึ่งไป
The hero. อ้าวตายแล้วหล่อหล่อกันทั้งหมดเลยตายตายอย่าบอกนะว่าคนที่ถอดเสื้อก็คือคนหล่อคนนั้นน่ะ โอ้ยแล้วถ้าคนนี้ถอดเสื้อมาจะมีวงแขนกล้ามเป็นมัดๆไหมคะสามคนนี้มีวงแขนกล้าม โอ้ my god มานี่มาตรงนี้หน่อยได้ไหมคะนะคะคุณขอยืมเป็นสามีสัก2 คืนจะได้ไหม คนไหนได้ คนไหนได้ว่ามาเลยอ่ะอย่าเถียงกันสิรู้ว่าสวยอย่าเกี่ยงกัน เข้าใจว่าสวยเอาตายตายตาย สวยสวยขนาดต้องวิ่งหนีอ่ะคิดดู
ก็ตอนนี้เดินผ่านพี่เขารู้จักขอถ่ายรูปแล้วก็ให้เบียร์มาขวดเลย กองนู้นเราไปชนแก้วพี่เขาหน่อยดีกว่า
ครับเชิญครับ ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เอาบลูทูธครับบลูทูธขอบคุณมากครับ
ครับครับ
ดูเลบาร์นะครับบรรยากาศอย่างชิล
ชน
ครับก็เช้าวันใหม่นะครับ8 โมงกว่าและตื่นสายเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าห้องอาหารเช้าของ Peggy's Cove เป็นยังไง
ประมาณนี้นะฮะห้องอาหารเช้าของ Peggy and Cop นะฮะคืออาหารก็จะอลังนะมีทั้ง American breakfast สลัดมีอาหารไทยนะฮะที่แปลกก็มีตอร์ติญ่ามีอะไรพวกนี้ด้วยหลากหลายมากมาเดี๋ยวกินให้ดูเลยแล้วกัน นี่นะ มันตอร์ติญ่าที่มันพึ่ง
อันนี้เป็นผัดเผ็ดไก่นะหอมมาก นี่ คาโบนาร่าที่นี่ก็น่ากินมาก
ต่อไปอาหารสไตล์อเมริกันนะฮะอันนี้เป็นตอร์ติญ่านะฮะกับไก่พริกไทยดำ โอ้มา
มาถึงแล้วนะครับจุดชมวิวเนินนางพญานะครับจุดนี้ห่างจากที่พักของเราแค่กิโลเดียวถ้าคนฟิตๆสามารถวิ่งหรือปั่นจักรยานมาได้เลยเป็นอีกจุดที่มาจันทร์แล้วไม่ควรพลาดเพราะว่าเป็นถนนที่สวยอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยเดี๋ยวเราขึ้นไปดูวิวด้านบนกันนี่มีดนตรีเล่นด้วย
อ๋อใช่ที่กินเก่งๆนะ
ใช่ครับใช่
ลุงยอมแพ้เลย
ยอมแพ้เลยครับ
โอ้โหหนูกินได้ไงอ่ะเอางี้ดีกว่า พีทอีทแหลกยังหวั่นนะถ้าเจอหนูนะ พีทก็จะเหนือนิด
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ คนนึง
คนไหนเรียกผมพี่พีทแหลก
เดี๋ยวขอเพลงหนึ่งนะฮะ
แต่รักที่กินไม่ได้
ครับ รักกินไม่ได้นี่พี่คนนี้เมื่อกี้น้องนี่น้องคนนี้บอกจำได้จำได้พีทอีทแหลกพีทอีทแหลก
อีกคนนึงแต่เนี่ยจำได้ดูบ่อย
นี่
ครับ FC เลยแหละ
FC
Oh, but then you came and sat right next to me. Your eyes, they glowed and filled me up. We had never met before that time, but I just knew that we'd end up. You took it, you took it, took away my loneliness. Oh, I know it, I know it. You're making me wholehearted. Together, together, Together it's always better. I don't want to be parted. You're making me wholehearted. You're making me wholehearted. We jumped off the subway leading nowhere.
ขอให้ได้10 ล้านวิว
10 ล้านวิวนะฮะ
หรือน้อยไป
ของานเยอะๆเนี่ย
งานเยอะๆเนาะงานเยอะๆงานเยอะๆเนาะ
เรียบร้อยฮะ
จ้าขอบคุณมากนะหนูขอบคุณนะ
เดี๋ยวนี้มี
ครับผม
ระบบโอนด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
นี่นะฮะมาโดนนะฮะ
ครับผม
ช่วยคุณลุงอวยพรนะฮะ
ขอโชคดีนะครับถูกวันใหญ่นะครับผมให้โชคครับ
ถูกรางวัลใหญ่นะฮะ
ดีใจโชคครับ
เพิ่งรู้นะฮะว่าเดี๋ยวนี้เนินนางพญานะมีที่ให้ช้อปปิ้งอ่ะฝั่งตรงข้ามเนินนางพญาแต่ก่อนตอนเรามามีป่าวะ
ไม่มีแต่ก่อนไม่มีอะไรเลย
ใช่ไหมเดี๋ยวนี้คือมีที่ให้เล่นพวกฝรั่งก็มาช้อปปิ้งกันนู่นทางนู้นแม่ก็ช็อปเสื้อผ้าอยู่
อ๋อมีเสื้อผ้าด้วย โอเคเปลี่ยนร่างเรียบร้อยนะฮะตัวละ180ได้ feel เหมือนมาทะเลหน่อยเสื้อมัดย้อมสักครั้งหนึ่งน่าจะไป <laughs> โอเคไปกลับที่พักไปชิลกันดีกว่าเหมือนเดิมกิจกรรมยามบ่าย
กิจกรรมยามบ่ายนะฮะที่เก่าเวลาเดิมฮะ วันนี้ถือว่า finish เที่ยวนะฮะได้ดู sunset ครับหลังจากหมดกิจกรรมวันที่2ของเรานะฮะเราปิดท้ายด้วยหมูกระทะริมทะเลนะฮะลงเลยฮะ ลงเนยเรามากินกันเป็นย่างเนยริมทะเลนะฮะอันนี้คือเป็นบรรยากาศของที่พักของหาดคุ้งวิมานจันทบุรีนะฮะก็จะประมาณนี้จะเป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งที่ต่างจากที่เราเคยไปตามแบบพวกหาดเจ้าหลาวอะไรแบบนี้นะฮะ
ก็สรุปนะฮะ Peggy's Cove Resort นะผมต้องบอกเลยว่าโอเคนะถึงว่ารีสอร์ทจะไม่ติดหาดก็จริงแต่ว่าบรรยากาศตรงข้ามของหาดก็คือสวยงามแล้วก็มีร้านอาหารให้นั่งชิลมากมายแล้วภายในรีสอร์ทถือว่าต่อให้ไม่มีหาดก็ถือว่าครบจบอยู่แล้วหมู่บ้านชาวประมงแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากจุดชมวิวที่สวยแล้วก็เข้าเมืองก็ไม่ไกลด้วยแนะนำนะ Peggy's Cove Resort วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับชิลมากหมูกระทะริมทะเล
Around me. I heard you say that everything is alright, but how did you know how I felt?